สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิดีโอทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะวิดีโอที่จะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะหมอจะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อใจเย็นค่ะเนื่องจากมีคนที่ถามว่าขอให้หมอลองทำวิธีที่ทำให้ตัวเองใจเย็นมากกว่านี้ได้ไหมคะนับ1ถึงพันแล้วมันเหมือนมันจะระเบิดนะคะก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันนะคะที่เต็มไปด้วยความรีบเร่งการแข่งขันนะคะอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดได้บ้างนะคะเวลาที่เราเจอเรื่องไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมคะทีนี้เราจะเห็นว่าเวลาที่มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราน่าหงุดหงิดเนี่ยก็จะมีคนที่ตอบสนองด้วยความใจเย็นนะคะเหมือนกับตอบสนองด้วยความมั่นคงนะคะอารมณ์นิ่งๆแต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีคนที่ตอบสนองด้วยความใจร้อนนะคะคือมีความหุนหันพลันแล่นนะคะมีอารมณ์ที่เข้ามาอย่างเข้มข้นนะคะโกรธง่ายนะคะแล้วก็หงุดหงิดง่ายนะคะทีนี้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอจะพูดว่าเราจะเป็นคนใจเย็นได้ยังไงนะคะซึ่งหมอจะพูดถึง3เทคนิคด้วยกันนะคะในเรื่องของการหายใจนะคะเรื่องของบอดี้สแกนแล้วก็เรื่องของการใช้จินตนาภาพบำบัดนะคะแต่ก่อนที่หมอจะไปถึงตรงนั้นนะคะทุกคนหมอจะบอกสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรื่องของการจัดการอารมณ์นะคะว่าเราไม่ควรไปปฏิเสธมันค่ะ คือเวลาที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเราใจร้อนเนี่ย เราลองสังเกตตัวเองนะคะว่าเรารู้สึกยังไงนะคะคือเป็นการให้ชื่อกับอารมณ์มันนะคะซึ่งหมอทำวิดีโอเกี่ยวกับอารมณ์เนี่ยหลายอันมากเลยนะคะเรารู้สึกโกรธเรารู้สึกเครียดเรารู้สึกเศร้าเรารู้สึกแค้นเรารู้สึกเสียใจเรารู้สึกเสียหน้าเรารู้สึกน้อยใจอะไรแบบนี้นะคะลองดูว่าที่เราใจร้อนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราให้ชื่อของอารมณ์นั้นแล้วนะคะเราจะสามารถจัดการกับมันได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าพอเราเห็นว่าเอ้ยพอมีคนมาทำแบบนี้แล้วเราเสียใจนะว่าเขาไปชวนเพื่อนกินข้าวแล้วเขาไม่ชวนเรากินข้าวอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะโกรธใจร้อนแล้วก็รู้สึกเสียใจได้นะคะที่เป็นแบบนั้นเกิดขึ้นหรือว่าเราอาจจะรู้สึกโกรธนะคะเวลาที่มีคนมาต่อว่าเราในสิ่งที่มันไม่มีความเป็นจริงนะคะอารมณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าในสังคมเรานะคะอาจจะมีความเชื่อหรือว่ามีวัฒนธรรมมีแนวคิดที่ทำให้คนกดอารมณ์เอาไว้นะคะเช่นอย่างคำพูดที่ว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้านะคะเราอาจจะเคยได้ยินคำนี้กันมานะคะ ซึ่งพอมันมีคำพูดนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คนที่โกรธหรือว่าคนที่โมโหรู้สึกว่าไม่ควรโกรธนะอารมณ์โกรธไม่ดีเราไม่ควรโกรธสิเพราะว่าเราจะกลายเป็นคนโง่นะคะหรือว่าเราไม่ควรโมโหสิเพราะเราจะกลายเป็นคนบ้านะคะแต่จริงๆแล้วอารมณ์โกรธเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะทุกคนคนที่โกรธเนี่ยไม่ใช่คนที่โง่นะคะแต่ว่าคนที่โกรธโดยที่ไปทำร้ายตัวเองกับผู้อื่นต่างหากนะคะคือคนที่อาจจะต้องได้รับการรักษานะคะส่วนคนที่โมโหก็ไม่ใช่คนบ้านะคะทุกคนคนที่โมโหแต่ว่าควบคุมตัวเองไม่ได้แหละนั่นคือคนที่ควรที่จะได้รับการประณามนะคะไม่ใช่คนที่โมโหเฉยๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่หมออยากจะบอกไว้ก่อนว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของเทคนิคที่ทำให้ใจเย็นเนี่ยไม่ควรปฏิเสธตัวเองค่ะทีนี้นะคะเมื่อเราเห็นอารมณ์ของตัวเองแล้วนะคะเราจะฝึกให้อารมณ์เย็นลงได้ยังไงนะคะเวลาที่หมอปฏิบัติกับคนไข้นะคะหมอจะมี3เทคนิคให้เขาเลือกด้วยกันนะคะอันดับแรกก็คือ breathing exercise หรือว่าการฝึกหายใจนะคะหรือว่า breathing technique นะคะซึ่งการฝึกหายใจเนี่ยมีหลายตระกูลด้วยกันนะคะบางแบบก็บอกว่าให้หายใจเข้า8วินาที หายใจออก8วินาทีนะคะหรือว่าบางตระกูลอาจจะบอกว่าหายใจเข้า4วินาทีกลั้นหายใจ7วินาทีแล้วก็หายใจออก8วินาทีนะคะแต่ว่าอันที่หมอใช้บ่อยๆเนี่ยเรียกว่า box breathing นะคะหรือว่าการหายใจแบบกล่องนะคะนึกถึงภาพกล่องเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะ box ก็คือหายใจเข้า4วินาทีหยุดหายใจ4วินาที หายใจออก4วินาทีแล้วก็หยุดหายใจอีก4วินาทีแล้วก็ทำซ้ำๆแบบนี้ไปประมาณ 10-15 นาทีนะคะคนที่ลองดูคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะมาลองทำด้วยกันดูก็ได้นะคะว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะหายใจเราลองดูว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงร่างกายเราผ่อนคลายไหมหรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องเครียดอยู่หรือเปล่านะคะ ทีนี้ลองเริ่มหายใจกันดูนะคะหมอจะเริ่มนะคะหายใจเข้า1 2 3 4กลั้นหายใจ1 2 3 4หายใจออก1 2 3 4กลั้นหายใจ1 2 3 4อีกรอบนึงนะคะหายใจเข้า1 2 3 4กลั้นหายใจ1 2 3 4หายใจออก1 2 3 4กลั้นหายใจ1 2 3 4เป็นยังไงกันบ้างคะ หมอจะบอกว่าตอนที่หมอได้เรียนเรื่องเทคนิคเหล่านี้นะคะวันนั้นน่ะหมอแบบปวดหัวมากเลยนะคะก่อนที่จะมาเรียนแล้วอาจารย์ก็แบบเนี่ย ช่วยฝึกหายใจแล้วก็ช่วยทำกิจกรรมอีกต่อๆไปนะคะซึ่งเดี๋ยวหมอจะทำไปด้วยกันนะคะ ไม่ใช่ทำไปด้วยกันเนี่ยซึ่งหมอจะพูดให้ฟังนะคะแล้วปรากฏว่าท้ายคาบค่ะทุกคนอาการปวดหัวหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยซึ่งหมอก็แบบเฮ้ยมันดีมากเลยนะคะแล้วหมอก็เอาไปใช้กับคนไข้ซึ่งคนไข้หลายคนก็บอกว่าเทคนิคมันดีมากเลยมันใช้ได้กับตัวเขาแล้วมันทำให้เขาผ่อนคลายมากขึ้นนะคะต่อไปนะคะเทคนิคที่2คือการทำบอดี้สแกนนะคะ การทำบอดี้สแกนคือการระลึกรู้ว่าแต่ละส่วนของร่างกายเรารู้สึกยังไงนะคะซึ่งอาจจะทำท่านั่งหรือว่าท่านอนหรือว่าท่ายืนก็ได้นะคะโดยการทำบอดี้สแกนเนี่ยจะเป็นการสแกนไปตั้งแต่หัวจรดเท้าหรือว่าเท้าขึ้นมาบนหัวก็ได้นะคะซึ่งคนที่ยังไม่เคยทำเนี่ยอาจจะต้องมีการพูดนำก่อนนะคะโดยไปฟังคลิปนะคะของคนที่นำพูดทำบอดี้สแกนนะคะทำดูนะคะเพราะว่ามันจะมีการให้เราเนี่ยหายใจเข้าออกช้าๆในช่วงต้นนะคะเพื่อที่จะปรับอารมณ์ให้ผ่อนคลายปรับร่างกายให้ผ่อนคลายแล้วก็ปรับคลื่นสมองให้ลงอยู่มาในจุดที่ช้าลงสำหรับคนที่กำลังมีการคิดวนหรือว่ามีความคิดนู่นนี่ที่วิ่งไปนะคะซึ่งการทำบอดี้สแกนเนี่ยนะคะเราจะโฟกัสกับส่วนต่างๆเช่นว่าตอนนี้หัวเราตึงไหม หูเป็นยังไงโดยทำช้าๆเลยนะคะทุกคนซึ่งหมอจะเอาลิงก์ที่หมอเห็นว่าทำบอดี้สแกนได้ดีภาษาไทยเนี่ยแปะไว้ข้างล่างสำหรับคนที่อยากเข้าไปดูนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะส่วนใครที่ฟังภาษาอังกฤษได้หรือว่าอยากทำเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็พิมพ์ไปเลยค่ะบอดี้สแกนแล้วมันก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะคะว่าเราอยากจะทำแบบไหนของใครบางคนมีดนตรีบางคนไม่มีดนตรีบางคนมีเสียงธรรมชาติอะไรร่วมด้วยนะคะบอดี้สแกนก็เป็นอีกอันหนึ่งที่หมอชอบเหมือนกันนะคะซึ่งก็มีงานวิจัยที่บอกว่าหลังจากที่ทำแล้วคนที่ทำรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะแต่ว่าก็จะมีบางคนที่ถ้าเขาจดจ่ออยู่กับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าเขามีความกังวลมากขึ้นหรือว่ามันมีความรู้สึกไม่สบายกายมากขึ้นนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะอันนั้นก็อาจจะแปลว่าวิธีนี้ไม่เหมาะกับเราก็ได้นะคะเพราะว่าแต่ละวิธีมันก็มีความเหมาะสมของตัวมันเองเราเข้ากันได้กับแต่ละวิธีไม่เหมือนกันนะคะเหมือนบางคนแบบชอบกินน้ำส้มแต่ไม่ชอบกินน้ำแอปเปิลอันนี้ก็เหมือนกันนะคะว่าวิธีไหนที่จะทำให้เราผ่อนคลายได้มากน้อยกว่ากันค่ะต่อไปนะคะคือการใช้จินตนาภาพบำบัดนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า guided imagery นะคะซึ่งการใช้จินตนาภาพบำบัดเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งในศาสตร์ของสะกดจิตนิดนึงซึ่งหมอจะไม่ได้พูดในนี้นะคะแต่ว่าเราสามารถเอามาใช้ได้นะคะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายมากขึ้นจิตใจเราโล่งโปร่งมากขึ้นนะคะ สมมติตอนนี้ยกตัวอย่างเลยก็ได้นะคะว่าสมมติตอนนี้เราแบบรู้สึกเครียดๆแล้วเริ่มแบบไหล่ตึงแล้วหมอแบบนั่งอัดวิดีโอมานานก็รู้สึกว่าเริ่มเมื่อยแล้วนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรา ลองหายใจเข้าออกลึกๆทำไปด้วยกันก็ได้นะคะแต่นี้เป็นเวอร์ชั่นสั้นนะคะแนะนำให้ทุกคนไปหาคลิปวิดีโอที่น่าจะเหมาะกับแต่ละคนแล้วก็เหมาะกับจินตนาภาพแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะพอเราเริ่มผ่อนคลายแล้วบางคนอาจจะหลับตาก็ได้นะคะแล้วก็ลองนึกถึงว่าสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะคะสถานที่ที่อาจจะเป็น safe zone ของเรานะคะเช่นบางคนอาจจะไปทะเลบางคนอาจจะชอบภูเขาบางคนอาจจะนึกถึงบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะหรือบางคนอาจจะนึกถึงเตียงนอนก็ได้นะคะสถานที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกผ่อนคลายเวลาไปอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็ให้นึกถึงประสาทสัมผัสทั้งหมดเลยค่ะว่าเวลาเราไปอยู่ที่นั่นเราเห็นอะไร เราเห็นธรรมชาติรอบตัวเป็นยังไง มีอะไรเคลื่อนไหวหรือไม่นะคะโดยแนะนำให้เป็นสถานที่ผ่อนคลายนะคะไม่ใช่ไปแบบถนนใหญ่ที่มันรถติดแล้วก็มีคนวิ่งพุ่นอันเนี้ยจะทำให้เราไม่ผ่อนคลายนะคะพอเรานึกถึงสิ่งที่ทำให้ผ่อนคลายแล้วก็นึกถึงว่าแล้วสัมผัสอื่นๆล่ะมีไหมเวลาที่เราไปสถานที่นั้นนะคะเช่นมีลมโชยมาปะทะหน้าเราเบาๆหรือเปล่านะคะเราได้กลิ่นดอกไม้ที่หอมโชยมาไหมนะคะหรือว่าเราได้ยินเสียงอะไรบ้างได้ยินเสียง นกร้องได้ยินเสียงคลื่นนะคะโอ้แค่นี้แค่หมอแบบพูดแล้วก็ทำไปกับทุกคนเนี่ยหมอก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเราเหมือนจินตนาการว่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งอันเนี้ยก็ทำได้เหมือนกันนะคะดังนั้น3วิธีที่กล่าวมานะคะพูดถึงเรื่องของการฝึกหายใจ พูดถึงเรื่องของ body scan แล้วก็พูดถึงเรื่องของการใช้จินตนาภาพบำบัดนะคะเทคนิคเหล่านี้เป็นเทคนิคที่ทำให้ผ่อนคลายได้หมดเลยนะคะแล้วก็มีงานวิจัยสนับสนุนว่าหลังจากที่ทำเนี่ยจะลดความเครียดได้นะคะทำให้ความเครียดลดลงทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะอยู่กับร่างกายตัวเองมากขึ้นแล้วก็รับรู้ว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงได้มากขึ้นนะคะแต่ว่า3เทคนิคนี้ไม่ใช่แค่3อย่างที่ทำให้ผ่อนคลายนะคะจริงๆมันมีอีกมากมายมหาศาลซึ่งไม่สามารถพูดในวิดีโอนี้ได้จบนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น3วิธีที่หมอมักจะใช้กับคนไข้แล้วก็พอใช้ในห้องตรวจก็จะได้ผลทันทีคือเขารู้สึกผ่อนคลายทันทีหลังจากที่ได้ทำ1ใน3อันนี้ค่ะทีนี้หมอจะบอกว่าข้อควรระวังก็คือเวลาที่เราโกรธหรือเวลาที่เราใจร้อนมากๆเนี่ยการไปทำแบบหายใจหรือว่าฝึกแบบจินตนาการถึงทะเลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลนะคะเพราะว่าเวลาที่เรามีอารมณ์เข้มข้นแล้วก็รุนแรงมากเนี่ยสมองส่วนอารมณ์เนี่ยมันจะทำงานมากกว่าซึ่งทำให้สมองส่วนผ่อนคลายส่วนความคิดวิเคราะห์ส่วนเหตุผลเนี่ยทำงานได้น้อยลงนะคะการฝึกข้างต้นเนี่ยเป็นการฝึกเพื่อที่ทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะเพื่อที่เมื่อเราฝึกเป็นนิสัยแล้วนะคะเราจะเห็นอารมณ์ได้ดีขึ้นแล้วก็จะใจเย็นลงมากขึ้นนะคะหรือว่าเวลาที่เจอเรื่องที่ผ่านเข้ามาเราอาจจะโกรธแป๊บนึงคือโกรธได้ไม่นานแล้วเราก็อารมณ์เย็นลงขึ้นแล้วนะคะอันนี้ก็เหมือนการฝึกการว่ายน้ำนะคะสมมติว่าเราเพิ่งฝึกว่ายน้ำใหม่ๆถ้าสมมติว่าเราตกน้ำเนี่ยเราอาจจะทุลักทุเลในการว่ายน้ำกว่าจะเข้าฝั่งได้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราฝึกว่ายน้ำจนเป็นประจำแล้ว ฝึกว่ายน้ำจนคล่องแล้วนะคะเวลาที่เราโดดลงน้ำเนี่ยเราก็สามารถว่ายน้ำได้อย่างสบายๆแล้วก็กลับเข้าฝั่งได้อย่างสบายๆเพราะว่าเราเป็นแล้วนะคะการฝึกข้างต้นก็เป็นการฝึกให้เรามีสติมากขึ้นให้เราจดจ่อรับรู้กับอารมณ์มากขึ้นฝึกผ่อนคลายมากขึ้นเพื่อที่ว่าเวลามีสถานการณ์ที่ทำให้เราหงุดหงิดเนี่ยเราจะได้รับรู้มันทันแล้วก็ฝึกใช้เทคนิคเหล่านั้นได้ในตอนนั้นเพื่อให้มีอารมณ์เย็นลงได้หลังจากที่มีอาการหงุดหงิดได้ค่ะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีรุ่นน้องบอกว่าอยากให้หมอทำคลิปแยกเลยเป็นคลิปแบบนั่งสมาธินะคะเพื่อที่คนที่เปิดเนี่ยจะเปิดไปด้วยนั่งสมาธิไปด้วยหรือว่าทำเทคนิคหายใจฝึกหายใจไปด้วยกันด้วยนะคะแต่ว่าหมอไม่แน่ใจว่าคนจะสนใจหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถพิมพ์มาไว้ข้างล่างนี้ได้นะคะเดี๋ยวหมอจะพิจารณาว่าจะเอาไปทำคลิปเพิ่มเติมดีหรือเปล่านะคะหรือว่าคนที่มีเทคนิคอะไรในการที่ทำให้เป็นคนใจเย็นลงมากขึ้นนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนี้ได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนหมอลืมว่า เขาถามว่าอะไร <laughs> แป๊บหนึ่งนะพอดีหมอปรับไอตัว prompter นะคะทีนี้ในบทความนี้นะคะ ไม่ใช่ในบทความนี้สิแป๊บหนึ่ง เอาใหม่จะลดความเครียดได้มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่มากขึ้นสิ